ตั๊กอาหารตามสั่งข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ขายอยู่ตรงฝั่งชายแดน ที่จะไปเมียนมานะคะ นี่นะคะ ร้านนี้อร่อย <laughs> นี่กำลังจะผัดข้าวหมูกรอบนะคะ หมูกรอบกะเพรานะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักพักนึงใส่กะเพราไป อืมคั่ว ใส่พริก อันนี้พริกทางฝั่งไทยใช่ไหมหรือว่าพริกพม่าพริกไทยนะ
เก็บที่บ้านเรานี่แหละ
บ้านเราเนี่ยนะ วันก่อนกินแกงป่าอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้กะเพรานะคะ
ไม่ชอบเผ็ดนะ
มีน้ำสต๊อกใส่ หอมทะลุจอเลย <laughs> หอม อ่ากะเพราเขาอร่อย อืม อืม <coughs> ฉุน นี่ก็ตักข้าวมา เดี๋ยวราด ราด อืม อย่างนี้จานเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบ น่ากินมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวยกไปเอง นี่ นั่งกินตรงนี้เลย ข้างหน้าเป็นด่านนะ ข้างนี้เป็นข้าวนะคะ กะเพราหมูกรอบค่ะ